หากจะพูดถึงเรื่องความรักแล้ว ก็คงไม่มีใครกำหนดหรือห้ามได้ ว่าคนรักของเราจะต้องมีอายุห่างจากเราเท่าไหร่ แต่ที่รู้ก็คือในเมื่อมันรักไปแล้ว เมื่ออายุจะแตกต่างกันสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเรารักไปแล้ว อุปสรรคทางด้านตัวเลขของอายุก็ไม่มีความหมาย เรื่องราวความรักของฉันเกิดขึ้นเมื่อสองปีที่แล้ว ตอนนั้นฉันเป็นพนักงานที่บริษัทรถทัวร์แห่งหนึ่ง และฉันก็ได้พบกับวิทย์ วิทย์ตอนนั้นอายุ สิบแปด จะย่าง สิบเก้า เขาเป็นนักเรียน ตอนนั้นเขากำลังกลับบ้าน แล้วเขาก็เป็นลม ด้วยการที่ฉันเห็นเขาเป็นลม ฉันจึงเข้าไปช่วย ฉันถามเขาว่าเป็นอะไรมากไหม ตอนนั้นฉันยังไม่รู้จักเขา เขาบอกว่าไม่เป็นอะไร แล้วฉันก็จัดการเอาผ้าเย็นมาเช็ดหน้าให้เขา พอเขาดีขึ้น เขาก็ขอบคุณ และเขาก็กลับบ้านของเขาไป ตอนนั้นฉันก็ยังไม่คิดอะไร คิดกับเขาแค่ว่าเป็นชายหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งอายุก็ห่างจากฉันมากพอสมควร แต่ความรู้สึกดีๆก็เกิดขึ้นเมื่อวันหนึ่ง วิทย์มาหาฉันที่บ้าน เขามาขอบคุณที่ฉันช่วยเหลือเขาวันนั้น และแล้วความสัมพันธ์ของเราก็ก่อตัวขึ้น ฉันกับวิทย์เริ่มสนิทสนมกัน เมื่อฉันหยุดงานและเมื่อเขาว่าง เราก็จะไปเที่ยวด้วยกัน ความสัมพันธ์ของเราเริ่มก่อตัวขึ้น และฉันรู้สึกไว้วางใจวิทย์มาก ก็เพราะครั้งแรก ตอนนั้นเองบ้านของฉัน น้ำประปาไม่มา วิทย์จึงอาสาที่จะช่วยซ่อมประปาให้ จนในที่สุดฉันก็ไว้วางใจเขา เพราะเขาก็ถือว่าเป็นสุภาพบุรุษมากพอ และตั้งแต่วันนั้นมา ฉันกับวิทย์ก็คบกันเป็นแฟน แต่ในความโชคดีของฉัน ก็มีเรื่องที่เลวร้ายได้เกิดขึ้น เมื่อวันหนึ่ง ฉันรู้สึกปวดหัวอย่างหนัก ฉันตัดสินใจไปเช็คที่โรงพยาบาล โดยให้คุณหมอตรวจ ผลออกมาก็คือฉันเป็นมะเร็งในสมอง ตอนนั้นชีวิตของฉันเหมือนวูบดับไปหมดเลย ฉันไม่กล้าที่จะบอกวิทย์ว่าฉันเป็นมะเร็ง เพราะในตอนนั้นเองวิทย์ก็กำลังเรียนอย่างหนัก เขาเรียนเกี่ยวกับทางด้านกฎหมายเพื่อที่จะเป็นนักกฎหมาย ฉันรักเขาเป็นอย่างมากและไม่อยากจะทำลายอนาคตของเขา ซึ่งแม่ของเขาและคนในครอบครัวของเขาเมื่อรู้เรื่องราวของฉันกับวิทย์ว่าเราคบกัน ครอบครัวของเขาต่างไม่พอใจไม่ว่าจะเป็นพ่อและแม่ วันหนึ่งแม่ของเขาได้มาขอร้องกับฉันว่าให้เลิกติดต่อกับวิทย์สา เพราะว่าฉันอายุมากกว่าวิทย์หลายปี และไม่อยากให้ลูกของเขาต้องมาอนาคตดับวูบกับฉัน เพราะตอนนี้วิทย์เขากำลังจะเรียนจบแล้ว และเมื่อเรียนจบเขาก็จะต้องมีหน้าตาในสังคม มีหน้าที่การงานที่ดี หากฉันคบกับเขา ฉันก็จะต้องเป็นตัวถ่วง ในเมื่อแม่ของเขามาขอร้องกับฉันแบบนี้ ประจวบกับฉันเองก็เป็นโรคมะเร็งในสมอง ฉันจึงตัดสินใจที่จะหนีห่างจากวิทย์ เพื่อให้เขามีอนาคตที่สดใส ฉันได้แต่เก็บความทรงจำที่ดีในช่วงเวลาที่ฉันได้คบกับวิทย์ แม้ว่าเป็นระยะเวลาสั้นๆ แต่ฉันและเขาก็มีความสุขที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในช่วงระยะหนึ่ง ฉันได้แต่เก็บความทรงจำดีๆนี้ไว้ ถึงแม้ว่าหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ชายอายุที่น้อยกว่าจะต้องมารักผู้หญิงที่อายุมากกว่าอย่างฉัน แต่ฉันก็ไม่เคยเสียใจเลยที่ฉันได้รักวิทย์ เพราะฉันมีความสุขมากในช่วงเวลาที่เรามีกันและกัน ถึงแม้ว่าความรักของเราอาจจะไม่ได้ครอบครองซึ่งกันและกัน แต่ก็เป็นความรักที่บริสุทธิ์ ไม่ว่าอายุจะห่างกันสักเท่าไหร่ แต่ความรักของเราก็จะไม่มีวันเสื่อมคลาย